สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินเราเปิดให้บริการแล้ว แอดไลน์ ไอ ดี มานะครับ เจ เจ Gold Signal วี ที Market โปรโมชั่นใหม่ต่างๆ เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ วี ที มาร์เก็ตส์ ดอท คอม WeTrade เอฟ เอ็กซ์ นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ทองคำทุกประเภทบัญชี วี เทรด เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดได้กับโปรครับทุกท่านเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ โปร ดอท คอม Forex for you เพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์เป็นโปรโมชั่นที่ทางโบรกฝากแจ้งมานะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมคุณเปาครับ เราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยนะครับในช่วงเช้าวันนี้ โดยภาพรวมแล้วดัชนีก็ยังทรงตัวนะครับแม้ว่าจะเป็นแท่งเทียนขาขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังคงติดลบอยู่ในระหว่างวัน ราคาทองคำของเราก็เช่นเดียวกันครับ ขยับปรับฟื้นตัวทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อีกครั้งก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย เนื่องจากว่า Dollar Index นะครับมีการขยับปรับฟื้นตัวขึ้นมา ส่วนยิวพันธบัตรสิบปีครับยังถือว่าทรงตัวอยู่นะครับนักลงทุนในตอนนี้ หลักๆแล้วภาพรวมมีนักลงทุนถามมาว่ามันจะมีข่าวอะไรคุณที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยลงหรือเปล่านะ เพราะว่าพี่เนี่ยติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลย ตัวนี้คงจะต้องรอข่าวธนาคารกลางสหรัฐแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เรามาดูภาพรวมของทองคำในตอนนี้ แม้ว่าจะมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านต้านสำคัญก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ไปได้ นี่ถือว่าเป็นตัวสำคัญแล้วก็หนามากเลยนะครับ โซน แปดสิบ ขึ้นไปจนถึงประมาณ เก้าสิบ ต้นๆถ้าผ่านทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยผมว่าหน้า sell ค่อยกังวลใจก็ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องกังวลใจอะไรมากมายครับ เพราะว่าโครงสร้างเทรดขา sell ก็ยังไม่โดนทำลายครับ ราคาน้ำมันดิบในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนครับมีการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังอยู่ระหว่างจุดกึ่งกลาง low ต่ำสุดก่อนหน้ากับ high สูงสุดก่อนหน้า ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประเทศจีนในตอนนี้นะครับเหมือนว่าจะเริ่มมีการคลายตัวบ้างนะครับนักลงทุนกับผมได้ติดตามในส่วนของตัวข่าวในช่วงเช้ามา พบตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะ ตัวนี้เท่าที่ข่าวใน Twitter รายงานมาครับ แต่ก็แน่นอนครับ ตลาดอาจจะยังไม่เล่นข่าวตัวนี้ก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าเล่นกันจริงๆเนี่ย วันนี้เราน่าจะได้เห็นราคาน้ำมันขยับปรับฟื้นตัวขึ้นมาบ้างครับ ราคาของคริปโตเคอเรนซีในช่วงเช้าวันนี้เป็นยังไงครับ โดยภาพรวมก็ยังอยู่ในทิศทางแดนลบอยู่นะครับสำหรับตัวของ Ethereum อ่านข่าวผ่านๆเขาบอกว่าหลังจากที่ได้มีการเอ่อทำ The Merge มาเนี่ยนะครับ ตัวราคามันก็มีการปรับตัวร่วงลงอย่างมีนัยสำคัญเลยตรงนี้ ก็ เป็นอะไรที่นักทุนสายคริปโตเคอเรนซีคุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไป แต่ถ้าถามโดยภาพรวมจะฟื้นได้ไหม ถ้าดูจากสถานะตลาดแล้วดัชนีในตลาดวอลสตรีทก็ยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ก็ต้องบอกกันนักทุนว่ายังไงหน้า buy ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ครับผม นี่คือสถานการณ์ในช่วงเช้าที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ